Yuki หาทางลง Yuki วันนี้กำลังจะหาทางลงนะครับ ทำได้ไหม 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 วนวนเวียนเวียนครับ นี่น้องตุ๊กตาของ Yuki Yuki น้องตุ๊กตา ลงมา กิสู้สู้ หาทางลง หาทางลง โดดโดด ตุ้มมุง Yuki ตุ้มมุง ลงไม่ลง ลงไม่ลง วนวนเวียนเวียน ลงมาเร็ว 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 แหม น้องตุ๊กตารออยู่นะ ตุ๊กตารออยู่นะ แหม อยากลงมาหาละสิ วันนี้ มาเร็ว มาเร็ว ลงมา ลงมา เจ็บใจอะดิลงไม่ได้ <laughs> Yuki Yuki ลงมา Yuki ลงมา เฮ้ Yuki ลงมาเร็ว ว้า Yuki แล้ว มาแล้วนี่แน่ นี่แน่ สุดท้ายก็ไม่ลงเหรอครับ <laughs> ลงไม่ได้อากิลงไม่เป็นนะ อากิไม่กล้าลงอ่ะ Yuki สู้สู้ Yuki สู้สู้ ว้า หมดแรงแล้วครับ จบรายการกันดีกว่าเนาะ <laughs> บายบาย กิบายบาย สุดท้ายกิก็ไม่ลงนะคะ <laughs>